Kanan kiri kanan kiri, putar putar jari. Kanan kanan kiri, kanan kanan kiri, kanan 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 kiri, kanan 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 kiri.
มันไงมันได้วัน
มันก็ผ่านมาขึ้นแล้ว
จะตั้มบ้าไม่ใช่นอกกลัวไปตายแล้วมันมั่วกัน
ผ่านเลย
หมด
มันแต่ว่าไปได้
แต่มันก็มาค่าเลย
กับตั้มมันก็ดูดี คนเดี๋ยวว่าไปกับไปเจอผมเน้นตรงนั้นเลยนะไอ้นั่นจริงผมไม่ใช่ได้แบบนี้ ผมคนในว่าได้ครับไม่ใช่ว่าโบนไม่ใช่นะ ว่าคนตั้มผมว่าที่จ้าจังหูแล้ว ไม่นั้นผมเดินกับมันไม่ได้พุทธ นอนกับเพื่อนรับเนี่ยนะ ก็น่าดูกันได้ว่าอย่างได้จับจน แน่ว่าจับอะไรเพื่อวัดกนามัน โอกาสได้ยกแบบนี้ก็มีเมื่อแต่พูด ถ้าคนในเลี้ยงโอกาสได้ยกนี่แล้ว
ก็ยังได้เก่งเหมือนว่า
ก็เลี้ยงได้เก่งนะบอกเลยนะ
ต้องเลยต้องยกเก่งไปเลย
มาเจนี่อยากเด็ดอยากต้น
มันเสียง
ปัดนัดไม้ตายโน่นเดียว
กวาดไปเลย
ฮะเดี๋ยวบัดเตียง
เราได้มาก่อนบ่
ไม่ตาได้
จ้ะ
อ๋อเห็นบ้านเราฟาดออกว่าเปี้ย บนนู้นก็
ตุ้มว่าตกนักเร็วหรือไม่ได้เดี๋ยวไหวตัวไหว
อ๋อไม่ตับใจตกหรือ ได้หมด
สามารถตรงนี้มันโกงอยู่
อย่าไปคิดได้มาแค่ถ้ามันเรียบร้อยนะ
นั่นใจขึ้นหรือใจขึ้นโลกหรือใจขึ้นโลก
อ๋อ
โอ้ย
มัน ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวจะมา
เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวอะไร
แล้วสองคนมันขึ้นเลยมั้งสอง ขึ้นแล้วเป็น
เลี้ยวแต่
เยอะเยอะเยอะขึ้นใหม่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเปลือแล้วก็ให้ขึ้นหมด อย่างนี้ เอ้า ตั้งออกไปเบาๆ มันก็แค่นี้เองจ้าเม็ดต่อ เอาหลังนี่ลงหลัง
อืม
นี่มันปึ๊ด
ต่อยออกมันเยอะ หลักเลยไปหายไปเม็ดเลยหลัก
ป้าจ้าอยู่ไหมอ่ะ ยายเรายิ้มเกลือ
โอ้มันเปื้อยังไง
โอ้มี
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจุดแดงเลย เดี๋ยวกันนะ ย้ำหมดในตู้ตึงราดหัวปลามุบได้นะ
เก่งงั้นยก
แกกล้องไอ้หาย
ไม่ปีเกตังโน่นไปมาแต่เนี่ยเดี๋ยวรวบใบน้อยๆ
หลังคนก็ว่าตรงรบไม่จ่ายนะ เนี่ยผมอาบน้ำตากเพลงให้เรียบร้อยจอดเดี๋ยวเตือนตาแต่ปลาใจเปรี้ยแล้วก็บุยแล้วก็นอน หายหาย อาบน้ำตากเพลงให้เรียบร้อยแล้ว ตั้งปืนได้บายเลยนี่ตั้งปืนได้สบาย
Kanan kiri kanan kiri, putar putar jari. Kanan kanan kiri, kanan kanan kiri, kanan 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 kiri, kanan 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 kiri.